ไอ้นั่นมีอยู่คนเดียว
เพราะว่า เอ ไอ เขารู้หมด จะโกงเขาไม่ได้หรอก คุณจะไปโกงเขาไม่ได้เขารู้หมดเก่งเลยอ่ะ
พี่ยาหนูกินหนูจะลุกไม่ขึ้นทีเนี้ย
เห็นไหม สิบเก้า สิบเก้าอันนี้สิบเก้า
เอาเท่ากันนะ
เท่ากัน อ๋อเมาแล้ววันนี้ไม่มีคนชมผมเลยวันนี้หน้าแดงต้องต้องต้อง ไม่น่าเลย หน้าแดงปากแดงต้องมันก็หนุ่มสิบแปดสิบเก้า
ไม่มีไฟหยองก็หยองตัวของเอง
เออก็ย้อมอยู่ของเองเป็นไรไป
ไปไปไปนี้ไปหานี่ยังก็ไป เจ็บท้องเจ็บใจก็ไปจะมานั่งเว้าอยู่ ทำกุ้งแช่น้ำปลาประมาณ แปดตัวพี่ดา ยังกินไม่หมดเลย มันเยอะเกินไม่รู้จะกินอะไรก่อน กลับบ้านนะพี่ดาข้างทาง ไม่ได้กินอะไรหรอก
แล้วนางจะล้างสบู่แล้วก็มาจับแล้วนะ
ส้มตำ
น้ำไหมล่ะ เออเอา
นี่แล้วนี่ กลับบ้านเนี่ยเดินทาง ขนาดไปกินที่ร้านอาหารก็ยังกินไม่พ้นส้มตำ
ไม่เชื่อหรอก
โอ้ยอิ่มแล้ว ตักข้าวมันซะเยอะซะแยะเลย
ของฉันห้ามกินนั่นเอง กินไหม กินไหม ฮะ กินปะ เตะกบนะ
อย่าปากหมานะ
มาที่ปากกบ
ปากกบดีกว่าปากหมา
พูดแล้วก็หมามาแล้วก็มาหาไอ้
มานี่จะด่าให้ บอกให้ส่องดูแมวให้มั่ง มันยังอยู่ไหมแมวตัวเล็กน่ะ กลัวตัวอื่นมาคาบมันไป
เหนียว
กินข้าวอิ่มแล้วทำไมไม่จุดหวยมันดึกแล้วตีหนึ่งละ
เหนียวเนี่ย ลุงไปไหน
บอกให้ดูลูกมันตั้งนานละ
ดูมันอยู่ เฮ้ยหมูหมุนเนี่ย สีทองเลย
ไหนบอกจะจุดหวยไงหัวร้าน คืนนี้ฝันเอาหวยกับพี่น้อง ฝันว่าเขาเอากุ้งมาให้กับปลาเยอะมากเลย เป็น
วาง
กะละมังเลย
มันจะก่อน
กุ้งกับปลา กุ้งก็เก้าปลาก็แปดปลาตายศูนย์ เก้าแปดศูนย์ งวดที่แล้วหวยออกศูนย์ศูนย์เฮ้อ
ไปกันจริง
ใครจะบ้าซื้อหวยศูนย์ศูนย์ ป้ามาให้ลอตเตอรี่ยังไม่เอาเลยศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์เขามาขายให้ตั้งเป็นสิบใบ เขาบอกเอาไหมใบเก้าสิบบาท เฮ้อ ให้ฟรีก็ไม่เอา